สวัสดีจ้า มาพบกับก้านพลู Channel TV อีกครั้งจ้า มื้อนี้ก้านพลู Channel TV สิพามาเฮ็ด ของประดับจากต้นไม้จากธรรมชาติจ้ะ ก็คือสร้อยคอปล้องอ้อย จากหญ้าสาบเสือจ้า เคยเห็นเคยเล่นกันบ่น้อ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับหญ้าสาบเสือกันก่อนจ้า ว่าเป็นจั่งใด ต้นหญ้าสาบเสือก็เป็นต้นสมุนไพร มีถิ่นกำเนิดทางอเมริกากลางจ้า โดยมีการแพร่กระจายมาจากฟลอริดา แล้วก็มาจากอาร์เจนตินา ระบาดมาจนเขตร้อนทั่วทุกทวีป แล้วก็ระบาดมาหาไทยนะจ๊ะ ต้นหญ้าสาบเสือเป็นไม้ล้มลุก เป็นพืชที่แตกต่างจากต้นไม้ชนิดอื่น คือมีกิ่งก้านสาขาหลาย ใบลักษณะเรียวขอบมน แหลม ต้นหญ้าสาบเสือก็มีประโยชน์มากมายนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรห้ามเลือดก็ได้ เวลาเรามีบาดแผล เราก็ขยี้แล้วก็เอามาใส่ตรงที่มันเป็นแผลจ้ะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของหญ้าสาบเสือคร่าวๆ ที่พอสิรู้จักกันจ้ะ ต่อไปก็สิมาพาเฮ็ดของเล่นจากหญ้าสาบเสือจ้า คนโบราณสมัยก่อนก็สิเฮ็ดสร้อยให้ลูกเล่นนะจ๊ะ เป็นของธรรมชาติ เฮ็ดให้เด็กน้อยเล่นจ้ะ ขั้นตอนแรกก็คือ เราก็เก็บหญ้าสาบเสือมา แล้วมานี่ก็มาเด็ดใบออกทีละใบจนเหลืออยู่ประมาณใบสองใบสุดท้ายนะจ๊ะ ต่อไปก็เริ่มจากลอกกาบหักลงทีละข้อละข้อจ้ะ ลอกกาบหักลง ลอกกาบหักลงไปเรื่อยๆ ก็คือตัวนี้เฮาสิเฮ็ดสร้อยเนาะ เฮ็ดสร้อยก็ได้ เฮ็ดสร้อยแขนก็ได้จ้ะ เริ่มการหักไปเรื่อยๆ หักลอกจนละสุดปลายใบเลยจ้ะ มันเป็นภูมิปัญญาของคนแต่โบราณนะจ๊ะ เฮ็ดของเล่นให้เด็กน้อยเล่น แต่ก่อนบ่มีตุ๊กตงตุ๊กตาคือกับสมัยใหม่นะจ๊ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดของเล่นจากใบไม้ ก็คือเด็กน้อยเล่น เล่นเฮียนน้อยนะจ๊ะ เล่นเฮียนน้อยก็คือเล่นขายของ อันนี้ก็คือเฮ็ดสร้อยคอให้ลูกสาวเล่น เฮ็ดสร้อยแขนให้เล่นนะจ๊ะ เป็นของสมมุติ เป็นสร้อยคอสร้อยแขนให้ใส่ เฮ็ดจากวัสดุธรรมชาติจ้ะ ภูมิปัญญาไทยแต่โบราณนะจ๊ะ ก็สอนให้เด็กๆรู้จักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะจ๊ะ คือคนสมัยก่อนนะจ๊ะ จะใกล้ชิดกับธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้าก็เอามาประดิษฐ์เป็นของเล่น ประดิษฐ์เป็นของใช้ จึงทำให้รู้จักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เวลาเล่นก็มีความสุขเพลิดเพลินนะจ๊ะ ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ สร้อยก็สร้อยเป็นสร้อยที่ได้มาจากธรรมชาติ เฮ็ดให้เด็กน้อยได้เล่นกัน ข้อดีของสร้อยจากหญ้าสาบเสือนะจ๊ะ ในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้นะจ๊ะ เราบ่ต้องย้านโจรปล้นเนาะ ถ้าใส่สร้อยจริงก็ไปไหนมาไหนก็ย้านโจรปล้น อ่ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว บัดนี้ก็สิมาบอกวิธีการต่อสร้อยเด้อจ้ะ ก็ตัดไม้เล็กๆจ้า ตัดไม้เล็กๆแล้วก็เอามาเสียบจ้ะ เสียบสายสร้อยต่อกันจ้า จ้า เสียบไปเลยจ้ะ ต่อเสร็จแล้ว ต่อเสร็จแล้วก็ได้สร้อยไว้ให้เด็กเล่นละจ้ะ เสร็จแล้วจ้า สวยปะจ้ะ หนักตั้ง 5 บาทพุ้นก็นี่ สวยจ้ะ ได้แล้วจ้ะ สร้อยสวยๆ ใส่ข้อมือก็งามเด้อจ้ะ ข้อมือนี่ตั้ง 2 บาทพุ้นเด้จ้ะนี่ มางามคัก สร้อยจากห้างทองแม่ไพลี <laughs> งามบ่จ้า ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ก้านพลู Channel TV ได้เด้อจ้า สิได้นำคลิปสาระดีๆ ภูมิปัญญาชาวบ้านต่างๆ มาให้ได้ชมกันตลอด สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า